สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นงนภัส พันพลกฤษเป็นนักจิตวิทยา และเป็นนักจิตวิทยาในคณะกรรมการสหวิชาชีพ นอกจากนี้ยังเป็นอาจารย์ผู้สอนทางด้านจิตวิทยา สาขาวิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยพายัพ ช่อง YouTube นี้เป็นช่องนักจิตวิทยาเล่าเรื่อง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการบริการวิชาการสู่สังคม จากการที่ให้นักศึกษาได้อ่านหนังสือทางด้านจิตวิทยา และมีการเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้กับผู้สนใจฟังโดยผ่านทางช่อง YouTube นี้ โดยคาดหวังว่าทั้งนักศึกษาและผู้ฟังทุกท่าน จะได้นำเอาข้อคิดและความรู้ที่ได้รับนี้ไปประยุกต์ใช้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของตนเองต่อไปขอบคุณค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพิศาชัยสมค่ะ
ดิฉัน นางสาวพิมสุชา ธำรงวรสิทธิ์
ในโลกที่คนเรามีเวลาว่างน้อยนะคะ การต้องอ่านในเรื่องยาวๆแล้วมาจับใจความเองเนี่ยก็คงจะเหนื่อยเกินไป การอ่านบทความสั้นๆให้แรงบันดาลใจได้เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าค่ะ และหนังสือเล่มนี้นะคะทำหน้าที่ได้ดีมาก ตรงที่เปลี่ยนจากรวมโค้ดเป็นสไตล์บทความสั้นๆ มีเนื้อเรื่องนิดหน่อย เป็นการพาผู้อ่านไปเจอบริบทของเรื่องราวนั้นๆค่ะ ก่อนจะพาไปเจออารมณ์อันหลากหลายจากบทสรุปของบทความค่ะ โดยรวมนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่ลงตัวสำหรับคนที่ไม่ชอบอ่านอะไรยืดยาวค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราไปฟังบทสรุปของหนังสือเล่มนี้กันเลยค่ะ หนังสือที่เราจะเอามาพูดกันในวันนี้นะคะ เป็นหนังสือโตขึ้นมาเป็นความสุขค่ะ หนังสือที่ว่าเกี่ยวกับการใช้ชีวิตยังไงให้เป็นความสุขค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือแนะนำวิธีการที่ทำให้เรามีความสุขกับเรื่องเล็กๆน้อยๆรอบตัว มีทั้งหมด 30 บทย่อยค่ะ และในแต่ละบทนะคะ ได้อธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับใครหลายๆคน และวิธีคิดในแต่ละเรื่องค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ สอนให้เราคิดบวก คิดและทำให้มีความสุขค่ะ โดยแบ่งเป็นความคิดแต่ละช่วงวัยค่ะ ตัวอย่างเช่นในบทที่ 1-7 นะคะ พูดเกี่ยวกับความฝัน การเป็นตัวของตัวเอง การตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเอง ความผิดพลาด เพื่อน ตอนเด็กนะคะ เราทุกคนนะคะ อาจจะมีความสุขกับการได้เล่น ได้มีความฝันอยากที่จะเป็นอะไรก็ได้ แต่ พอโตมาเรากลับมีข้อจำกัดหลายๆอย่างให้ตัวเอง จนไม่รู้ว่าความฝันที่แท้จริงคืออะไร และสุดท้ายนะคะ ความฝันของคนเราก็คือการโตมาขึ้นมาอย่างเป็นความสุขค่ะ บทที่ 8-10 นะคะ พูดถึงครอบครัว คนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ชีวิต ครอบครัวนะคะสำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ โตแค่ไหนเราก็ยังเป็นคนสำคัญของครอบครัวเสมอค่ะ เราอาจจะเคยมีปัญหากับพ่อแม่ แต่ก็ไม่ควรตีตัวเองออกห่างจากพวกท่านนะคะ เพราะเราทุกคนมีส่วนหนึ่งของพ่อแม่อยู่ในนั้นนั่นเองค่ะ
บทที่ 11 พูดถึงการเปลี่ยนความคิด ชีวิตเจอสุข ความสุขมันอยู่รอบๆตัวเรา ในเรื่องเดียวกัน เราอาจจะคิดให้มันเป็นความสุข ความทุกข์ หรือเฉยๆก็ได้ เช่น ได้กินก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง ถ้าคิดให้เป็นความสุข คือเราโชคดีที่ยังมีอาหารอร่อยให้กิน รู้สึกขอบคุณอาหารชามนี้ แต่ถ้าเราคิดว่าทำไมเราไม่ได้กินอาหารที่ดีกว่านี้ อยากกินโอมากาเสะหรืออื่นๆที่ดีกว่านี้ แต่เราก็ไม่มีตังค์พอที่จะซื้อ เราก็จะเป็นทุกข์ หรือรู้สึกเฉยๆกับก๋วยเตี๋ยวชามนี้ สรุปแล้วเราจะสุขหรือทุกข์อยู่ที่ความคิดของเรามากกว่า บทที่ 12 ถึง 15 พูดถึงความสุขเล็กๆน้อยๆ ดีกว่าการมีความสุขแบบมากๆ เพราะว่าความสุขเล็กๆน้อยๆ มีอยู่ใกล้ตัว และเราสามารถมีความสุขได้ทุกวัน เราสามารถมีความสุขได้จากการให้ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อยู่อย่างมีสติ รู้จักตัวเอง ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็น บทที่ 16 ถึง 27 พูดถึงชีวิตในช่วงการทำงาน การเรียนรู้จากเจ้านาย เคารพให้เกียรติผู้อื่น การแก้ไขปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หรืองานที่ทำ รู้จักเปิดใจให้กับสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามาในช่วงวัยทำงาน สุดท้ายแล้วเราก็จะเจองานที่รัก งานที่ทำให้เรามีความสุข บทที่ 28 ถึง 30 ใน 3 บทสุดท้ายพูดถึงการอยู่ได้ด้วยตัวเอง รักตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเอง เป็นความสุขที่ยั่งยืนที่สุด ไม่มีใครพรากจากเราได้ ทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะดีหรือร้าย สอนให้เราเติบโตขึ้นทีละนิดโดยที่เราอาจไม่ทันรู้ตัว